สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายโชคชัยนะคะ วันนี้พามาดูโชคชัยยืนโยก พ่อไปไหน ฮะ ไปตัดหญ้า เรามาดูปฏิกิริยานะคะพ่อไม่อยู่ จะทำใส่แม่ไหมเอ่ย มันจะเป่าน้ำลายใส่ อ้าว อารมณ์ดีซะงั้น ปกติเธอไม่ใช่นิสัยอย่างนี้เลยนะ พ่อให้น้ำกินหรือยังเนี่ย ตื่นไม่ทันพ่อเก็บขี้ช้างเลยอ่ะ กกหลักสะอาดเลย ทางโน้นก็เป็นผู้สาวของโชคชัยนะคะ ชื่อน้องพลอย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วถอยก่อน เอาแล้วน้ำลายเต็มหน้าเลย พ่อไม่อยู่มาแอบถ่ายนะคะ <laughs> แกไม่ชอบนะคะ โอ้ย มันจะโดนหัวคนเนี่ย อ๋อหิวหญ้าแล้วเมื่อไหร่จะมาล่ะพ่อ อารมณ์ไม่ดีแล้วค่ะ ไม่ชอบแล้วค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพลายโชคชัยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ